สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลด 4shared แบบเต็ม speed นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ Premium Account แม้แต่บาทเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดของ 4shared นะครับ ว่าก็ดูซิว่าคุณจะโหลดอะไรนะครับนะฮะ อย่างผมก็จะโหลด Vocaloid 2 Hatsune Miku บวกแคกบวกบาบาบานะครับ <laughs> นะครับ ให้เราก๊อปลิงก์ user ด้านบนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ให้ไปที่เว็บ 4share. เอ้ยไม่ใช่ 4server.info นะครับ แล้วก็ให้ลงมาตรงแถบม่วงๆนี่นะครับ และให้ทำการ paste ลิงก์ที่เราก๊อปมาจากหน้าเมื่อกี้นะครับ และทำการ generate link นะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนหน้าของ เอ้ย มันก็จะเปลี่ยนหน้าไปนะครับ นะครับ เมื่อมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็รอครับผม เดี๋ยวมันจะเด้งลิงก์ดาวน์โหลดขึ้นมาให้เองนะครับ โดย จำนวนที่ดาวน์โหลดนี่ก็คือแบบ ถ้าเป็นปกติถ้าเราโหลดจากเว็บของ 4shared โดยตรงนะครับ ก็จะได้ประมาณสัก 40 กว่าหรือ 100 กว่านะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ช้ามากๆนะครับ แต่ถ้าเราเอามา generate ผ่านเว็บเนี่ย คือมันจะดาวน์โหลดแบบโดยตรงเลยนะครับ ก็คือค่าที่ได้ก็คือประมาณ 500 KB ถึง 1 MB นะครับ นี่ครับ เด้งขึ้นมาแล้วครับ แต่ผมไม่โหลดนะครับ ผมโหลดไปละ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม